ทั้งวันและทุกวัน ทะเลท่าศาลาไม่เคยหลับ
ทะเลทาร่าเนี่ยคือเรือเนี่ยออกทำมาหากินทางยี่สิบสี่ชั่วโมง เหมือนป่าลังเรือป่าทูเนี่ย อ่าก็จะออกตอนเย็น จะเข้ามาตอนตอนเช้าส่วนปลาลังเขี้ยวนี่ก็จะออกตอน ตอนตีห้าปูม้าเนี่ยจะออกลั่งเที่ยงคืนไปแล้ว
มันมีเครื่องมือมากมายหลายชนิดที่คอยทำมากินอยู่ ไม่ว่าลอบปูไม่ว่าอวนปลาทูไม่ว่าอวนหมึกไส้หลอบหมึกไส้นะครับรวมกันทำโดยที่ชาวบ้านเนี่ยไม่ละเมิดสิทธิซึ่งกันและกันตรงไหนที่มีอวนปล่อยอยู่แล้ว เราก็ไม่ไม่ไปปล่อยทับกัน
เพราะมีกุ้งหอยปูปลาและหมึกมากมายในอ่าวท่าศาลา ชาวประมงจึงไม่เคยต้องแข่งแย่งพื้นที่หากิน เพียงรู้จักกระแสลมแปดทิศที่จะช่วยนำพาไปยังแหล่งที่อยู่ของสัตว์น้ำชนิดต่างๆ ใช้ภูมิปัญญาและความถนัดในแต่ละเครื่องมือที่สั่งสมสืบทอดมาจากปู่ย่าตายาย จับขึ้นมาทีละไม่มากเกินไป พอเป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิต เป็นรายได้จุนเจือครอบครัวไม่อดอยาก
เรามีเรือประมงจำนวนมากนะครับ เฉพาะในพื้นที่นะครับเกือบ สองพัน ลำ นั่นหมายความว่าทรัพยากรในทะเลเนี่ยมากพอ และอุดมสมบูรณ์มากพอที่จะหล่อเลี้ยงผู้คนที่นี่
คือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่แม่ธรรมชาติมอบให้ ผ่านสายใยเชื่อมโยงระหว่างภูเขาและทะเลในระบบนิเวศเฉพาะของอ่าวท่าศาลาที่หาที่ไหนไม่ได้ ทุกๆวัน โดยเฉพาะในฤดูน้ำหลาก มวลน้ำจากเทือกเขาหลวงที่เดินทางมาตามลำคลองสายสั้นๆนับสิบสาย ได้พัดพาเอาตะกอนและแร่ธาตุลงสู่อ่าวท่าศาลา เมื่อน้ำจากปากคลองต่างๆลงมาปะทะกับกระแสน้ำในร่องน้ำลึก ซึ่งอยู่ห่างออกไป สามถึงห้า กิโลเมตร ทำให้เกิดกระแสหมุนวนกระจายแร่ธาตุ ตะกอนดิน เศษหิน กรวด ทราย ตลอดจนเปลือกหอยเปลือกปู มากองทับถมกัน เกิดเป็นสันดอนน้อยใหญ่ กินอาณาบริเวณกว้างขวางที่พื้นทะเลไม่ห่างจากฝั่ง กลายเป็นแหล่งวางไข่ที่อยู่อาศัยของตัวอ่อน และเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ทะเลจำนวนมากมายทำให้คนที่นี่สามารถหากินได้ตลอดทั้งปีแม้ในฤดูมรสุม พวกเขาพากันขนานนามดอนเหล่านี้ว่า ดอนทองคำ และอ่าวท่าศาลาก็เป็นเหมือนอ่าวทองคำสำหรับทุกคน
ซึ่งในอ่าวตรงนี้คำว่าอ่าวทองคำนี้มันราคามันมันเรียกว่าทองคำเลย นะครับ มันประเมินค่าไม่ได้เลย
คนที่ว่าอาชีพประมงนี่เขาจะรู้ว่าดอนไหนมีมีอะไร แหล่งอาหารมันจะตกลงมาที่ร่อง กุ้งหอยปูปลาจะไปอยู่ที่ร่องดอนนั้นแหละ
ปลาตัวเล็กๆก็จะตามมากินไอ้ปลาตัวใหญ่ก็จะตามแล้วก็ระบบสูงสุดของระบบนิเวศก็คือโลมา
ฝูงโลมาที่พากันมาหากินบริเวณดอนใกล้ชายฝั่ง ซึ่งพบเห็นได้บ่อยครั้ง เป็นตัวชี้วัดและยืนยันความอุดมสมบูรณ์ได้ดีของระบบนิเวศในอ่าวทองคำแห่งนี้ แต่ระบบนิเวศเฉพาะที่มีทั้งทะเล ซึ่งเต็มไปด้วยทรัพยากรหลากหลาย มีภูเขาเป็นแหล่งผลิตน้ำจืด ก็เป็นที่หมายตาของฝั่งอุตสาหกรรมเช่นกัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เชฟรอน บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของโลก ได้เข้ามาสำรวจและเช่าที่ดินจำนวน สามร้อย ไร่ ในพื้นที่อำเภอท่าศาลา เพื่อรองรับโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือ และศูนย์สนับสนุนการปฏิบัติงานสำรวจ และผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทย ที่น่าหวั่นใจก็คือ พื้นที่ก่อสร้างโครงการตั้งอยู่ใกล้กับปากคลองกลาย คลองสายหลักของอ่าวทองคำ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของดอนที่ใหญ่ที่สุด
แล้วท่าเรือของเชฟรอนก็ห่างจากปากกลายไปหนึ่งร้อยหกสิบเมตรทำสะพานยื่นลงไปห้าร้อยเมตรสะพานกว้างสิบสี่เมตร แล้วจากนั้นก็จะขุดร่องน้ำลึกแปดเมตรกว้างหกสิบยาว สองพันห้าร้อย เมตรแล้วแถวนั้นดอนทั้งนั้นเลยเป็นที่อยู่ของความอุดมสมบูรณ์ แล้วพวกนี้มันเอาไปทำอะไรมันเอาไปทำท่าเรือ แล้วเรากินท่าเรือได้ไหม
ถ้าว่ามีเรือขนาดใหญ่มาเนี่ยมาทำให้สัตว์น้ำพวกนี้ตกใจเนี่ยมันก็คงย้ายไปอยู่ที่อื่นมีแสงไฟมากๆเนี่ยฝูงปลาทูจะไม่อยู่ครับเพราะว่าฝูงปลาทูนี่มันจะจ่ายความมืดเพื่อที่จะขึ้นสู่ผิวน้ำกลางคืน
ไม่มีปลา มันก็ต้องไปที่ไกลๆ ถึงประมงเล็กๆอย่าง ในหมู่บ้านประมงพื้นบ้านนี้จะตามไปไม่ถึง
มันก็เป็นทอดเป็นทอดไปอะค่ะ ในเมื่อเรือออกไปไม่มีของ เขาก็ไม่มีของมาขายเรา เราก็ไม่มีของให้ลูกค้า
เขามาเอาประโยชน์เปรียบเสมือนกับหลังพึ่งหลังนึงที่เขาจะมาเอาแต่น้ำว่านเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาทิ้งรางๆไว้ให้เราถึงถามว่าใครที่คนรับผิดชอบความปวดร้าว สามพันสี่พันครัวเรือนนี้จะไปอยู่ตรงไหนกัน นะครับเรามีที่อยู่แต่เราไม่มีแหล่งอาหารถามว่าอยู่ได้ไหม
ขณะที่เชฟรอนได้ดำเนินการทำรายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม สังคมและสุขภาพ หรือ อี เอช ไอ เอ ของโครงการ เพื่อขอความเห็นชอบจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชาวท่าศาลาที่ไม่เห็นด้วยกับการเข้ามาของเชฟรอน ก็ได้รวมตัวกัน เริ่มจากคนกลุ่มเล็กๆ จากนั้นขยายตัวออกไปหลายหมู่บ้าน สานคนสานพลังทั้งกลุ่มชาวประมงพื้นบ้าน พ่อค้าแม่ค้า ผู้บริโภค อบต.และภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่เกิดเป็นเวทีเรียนรู้ข้อมูลและผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากโครงการ เพื่อให้ชุมชนได้รู้เท่าทัน
คนที่กินสัตว์น้ำจากทะเลเนี่ยมันมีจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ใช่เฉพาะชาวประมงนะแต่ว่ามันคือคนที่บริโภคสัตว์น้ำทั้งหมด เพราะฉะนั้นความมั่นคงอาหารชายฝั่งเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
ชาวท่าศาลาได้ช่วยกันเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบทางสุขภาพระดับชุมชน หรือ ซี เอช ไอ เอ ขึ้น และพบว่าความมั่งคั่งของสัตว์ทะเลในอ่าวท่าศาลา ก่อให้เกิดรายได้ขั้นต่ำต่อคนต่อวัน สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาท มีเงินหมุนเวียนสำหรับค่าแรง หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อวัน คิดเป็น สามร้อย ล้านบาทต่อปี สอดคล้องกับงานวิจัยของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาที่พบว่าอาชีพประมงพื้นบ้านของนครศรีธรรมราชมีมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านบาท และเมื่อรวมกับอาชีพต่อเนื่องจากต้นน้ำถึงปลายน้ำ มีมูลค่าสูงกว่า สองพัน ล้านบาทต่อปี
เราไปทำตัวเลขปรากฏว่าชาวประมงพื้นบ้านสิบหมู่บ้านเนี่ยมีการจ้างงานอยู่ ห้าพัน คน ปลาขึ้นมาแล้วเอาไปทำปลาแห้งอย่างเงี้ยครับเอาไปขายที่นู่นที่นี่เนี่ยมันสามารถต่อจิ๊กซอว์ของการจ้างงานต่อจิ๊กซอว์ของมูลค่าเพิ่ม มีคนเยอะเลยได้รับประโยชน์จากทะเลนี้ สมมติกั้งเนี่ยที่ลงกั้งเนี่ยส่งไปเนี่ยครับคนในกรุงเทพได้รับประโยชน์เอาไปขายต่อกิโลละ สองพัน จากนี่เจ็ดร้อย ส่งไปถึงเกาหลีญี่ปุ่น ก็จะมีคนได้รับประโยชน์จากการไปต่อไปต่อไปต่อ เวลาแบตัวเลขแบบนี้ออกมาเนี่ยคนในท้องถิ่นจะเริ่มรู้สึกว่าอ้าวไอคนที่มีดีคือเรา
จุดร่วมก็คือ อาหารคือทรัพยากรที่เรามีอยู่ความสมบูรณ์ที่เรามีอยู่ต้องชี้ประเด็นตรงนี้ว่าเรามีอะไรเราจะสูญเสียอะไร
พวกเขาจึงประกาศจุดยืนร่วมกัน ให้อ่าวทองคำแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตอาหารที่ใครจะมารุกล้ำทำลายไม่ได้
อาหารมันเป็นสิ่งสำคัญที่ให้พวกเรานี่อยู่ได้นะครับและก็ให้คน รุ่นหลังๆลูกหลานของเราเนี่ยอยู่ได้โดยที่มันมีชีวิตที่มันดีขึ้น
ต่อไปในอนาคต สิ่งที่จะขาดแคลนคืออาหารครับแล้วก็ของเราพื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วอยากจะรักษาตรงนี้ไว้
สังคมอาจจะมองว่าคนท่าศาลาเห็นแก่ตัวไม่ใช่ครับเราปกป้องเพื่อทรัพยากรนี้ให้กับรุ่นลูกหลานของเรา คนทั้งประเทศได้รับประโยชน์
ดังนั้นไม่ว่าโครงการขนาดใหญ่ที่เข้ามาโครงการท่าเรือน้ำลึกเชฟรอน โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินโครงการนิคมอุตสาหกรรมโรงกลั่นน้ำมันที่จะทำให้แหล่งผลิตอาหารของเราแปรเปลี่ยนไป หรือพลิกฟื้นไปจากเดิมจากความสุขความสงบนี่เราปฏิเสธเลย
สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายงาน อี เอช ไอ เอ ของเชฟรอนผ่านการพิจารณาเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชาวบ้านได้ยื่นจดหมายขอให้ทบทวนมติการอนุมัติ ผลจากการคัดค้านทุกวิถีทางของชาวบ้าน ทำให้เชฟรอนประกาศยุติโครงการในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ยังยืนยันที่จะดำเนินการเสนอ อี เอช ไอ เอ ตามขั้นตอนต่อไป จนทุกวันนี้ชาวท่าศาลาจึงยังไม่สามารถวางใจ คงเฝ้าระวังและเตรียมพร้อม เพื่อปกป้องพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารของพวกเขาอย่างไม่ให้คลาดสายตา เพราะชีวิตและจิตวิญญาณของชาวประมงฝากไว้กับท้องทะเล ทะเลจึงเป็นที่มั่นสุดท้ายของพวกเขาที่จะต้องรักษาไว้ด้วยชีวิต
บ้านของเราถ้าว่ากระเบื้องแตกเนี่ยต้องหากระเบื้องมาเปลี่ยน นะคือเราตกแต่งทำเพื่อก็ได้ให้บ้านสวยแต่ทะเลนี่คือมันเลือกกว่าบ้านที่เราอยู่อีก รักมากกว่าตัวเราเอง พูดง่ายๆว่าคือมันเหมือนกับชีวิตจิตใจกันนะ คือถ้าเปรียบภาษามาคือพื้นบ้านก็คือมันเป็น หม้อข้าวหม้อนึ่งที่เราจะต้องปกปักรักษานะ
ถึงถามว่าจะสู้กันถึงไหนก็ มันต้องสู้กันมีรุ่นต่อรุ่นขึ้นมาสู้ เพราะว่าทะเลไม่เคยจาก ทะเลไม่เคยไม่เคยรับให้ให้กับชาวชาวประมง เขาจำเป็นที่ว่าต้องต้องรักษาทะเลเขาจำเป็นที่ว่าจะต้องปกป้องทะเล
ชีวิตนี้ก็ต้องอยู่กับอาชีพประมงจนจนวันตาย แล้วก็รักทะเลจนว่าไม่สิ้นสุดนะครับแล้วก็พยายามสอน สอนลูกสอนหลานให้ให้รักแล้วก็ให้ปกป้องทะเลเหมือนกัน
ใต้ผิวน้ำผืนใหญ่ราบเรียบราวแผ่นทอง วงจรชีวิตหมุนวน วัฏจักรธรรมชาติหมุนเวียน ประมงพื้นบ้านจับเอาภูมิปัญญาที่สั่งสมมาดักจับเอาส่วนเกินออกมาเพียงแต่น้อย เป็นวิถีพอเพียงที่ปกป้องแหล่งอาหารของครอบครัวไทย ไม่ให้ถูกทำลายล้างจากความคิดแคบที่เห็นแต่ประโยชน์ระยะใกล้ ถอยออกมามองในภาพใหญ่ นี่ไม่ใช่พื้นที่ผืนเดียวที่ความมั่นคงด้านอาหารถูกคุกคามที่ปากบารา แหล่งประมงสมบูรณ์ถูกคุกคามด้วยโครงการท่าเรือน้ำลึกและแลนบริดจ์ที่ลากยาวไปจนถึงจะนะ มีโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินไปลงที่กระบี่และหินกรูดบ่อนอก ลุ่มน้ำบางปะกงทางภาคตะวันออกเผชิญหน้ากับการขยายตัวอย่างรุนแรงของอุตสาหกรรมหนัก แต่ทุกๆที่ที่ถูกคุกคามจากโครงการขนาดใหญ่ยักษ์ ไม่มีที่ไหนที่ชาวชุมชนเจ้าของพื้นที่จะไม่ลุกขึ้นสู้ วันนี้ที่บางบาน มีคนจากหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการจัดการน้ำขนาดใหญ่มูลค่าแสนล้านของภาครัฐ ตั้งแต่จากพิษณุโลกอยุธยามาถึงนครปฐม มารวมตัวร่วมคิดร่วมปรึกษานำข้อมูลความรู้นำบทเรียนผลกระทบและประสบการณ์การต่อสู้ที่เกิดขึ้นแล้วในหลายพื้นที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปลากระพงตัวโต เนื้อเหนียวนุ่มรสชาติดีในแหล่งเพาะเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ คือประจักษ์พยานของความอุดมสมบูรณ์ของลุ่มน้ำบางปะกง จากต้นน้ำหลากสาขา พัดพาความสมบูรณ์หลากหลายทอดยาวทาบไกลมาจนจรดทะเล เกิดเป็นระบบนิเวศพิเศษที่มีทั้งน้ำจืด เค็ม กร่อย ครบทั้งสามน้ำ เอื้อให้เกิดความหลากหลายของสายพันธุ์พืชและสัตว์จนกลายเป็นหนึ่งในอู่ข้าวอู่ปลาอู่ผลไม้ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนไทย เหลือกิน เหลือพอ เหลือขาย กลายเป็นแหล่งส่งออกผลผลิตการเกษตรที่นำมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลคืนกลับมาสู่ประเทศ
ลูกกุ้งกำลังผลิตประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ประมาณ สามแสน ตัน นะครับที่ ออกสู่ตลาดโลกนะครับฮะก็มูลค่าก็ประมาณเป็นหมื่นล้าน
พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เกษตรกรรมหลักของประเทศ จัดอยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมชั้นดี ตามข้อมูลของกรมโยธาธิการและผังเมืองด้วย หลักของมันก็คือน้ำดี ดินดี ทุกอย่างมันก็ดีอำนวยซึ่งกันและกัน
เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด หลากหลายที่สุด ใกล้เมืองที่สุดแล้ว
ผลิตได้คุณภาพดีปริมาณเยอะ แล้วก็ต้นทุนต่ำ
แต่เมื่อรัฐวางทิศทางการพัฒนา พาประเทศไปสู่อุตสาหกรรม พื้นที่เกษตรรายรอบเมืองใหญ่ จากภาคตะวันออกมาจนถึงอ่าวไทยก็ถูกรุกไล่ ถนนสาย สามศูนย์สี่ พาดผ่านเปิดพื้นที่ พร้อมกับการผุดขึ้นของโรงงานและนิคมอุตสาหกรรมขนาดยักษ์ พ่วงมาพร้อมกับโรงไฟฟ้า ท่าเรือ และแรงงานอพยพที่หลากหลายเข้ามาหนุน หมุนอุตสาหกรรมที่แปรรูปความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เกษตรกรรม เปลี่ยนไปไม่หวนกลับวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำเปลี่ยน กระชังปลาปากอ่าวนับร้อย ถูกปล่อยทิ้งร้าง
เราเจอปัญหาเรื่องวิกฤตน้ำก็ทั้งคุณภาพ ทั้งน้ำเน่าน้ำเสีย แล้วเรายังเจอเรื่องปริมาณน้ำด้วยที่ถูกแย่งไป
ลูกกุ้งที่เคยผลิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เปอร์เซ็นต์รอดก็เหลือประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือถึงครึ่งก็ก็ดีแล้วตอนเนี้ย แล้วแต่ก่อนเลี้ยงปลาเนี่ยประมาณสัก เจ็ดเดือนอะไรเนี่ยก็ขายได้แล้วนะในกระชังเนี่ยเดี๋ยวนี้เลี้ยงชนปีเลย
ต้นทุนหาย กำไรมองไม่เห็นจากผู้เลี้ยง สองร้อย ราย เหลือไม่ถึง ห้าสิบ ราย
ส่งผลไปถึงมหาชัย ฮะที่เป็นห้องเย็นส่งผลถึงโรงแกะกุ้งซึ่งต้องใช้คนมหาศาล
กุ้งครึ่งหนึ่งสองตัวเนี่ยมาจากที่นี่ตัวหนึ่งที่กินกันอยู่ทุกวันเนี่ย ปลาเนี่ยสองตัวก็มาจากที่นี่ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อมันหายไปแน่นอน กินหากินยากขึ้นสองก็คือราคาก็ต้องสูงขึ้น แล้วไม่รู้ว่าพอราคาสูงขึ้นแล้วยังปลอดภัยเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
คือพื้นที่แหล่งผลิตอาหารที่กำลังถูกคุกคามหดหาย ไม่เพียงที่ปลายน้ำ ย้อนกลับมาทุ่งข้าวผืนใหญ่ที่เคยเป็นแหล่งกำเนิดของข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า วันนี้กลายเป็นนาร้างข้างโรงงาน และกลายเป็นบ่อทิ้งสารพิษที่เป็นผลผลิตส่วนเกินของอุตสาหกรรม เช่นเดียวกับมะม่วงแปดริ้วที่ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติดีและผิวสวยยังกับนางงาม เป็นสินค้าคุณภาพเยี่ยมระดับขึ้นห้างและส่งออก ก็ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันเมื่อโรงไฟฟ้ารุกเข้ามาถึง
ก็เป็นเหมือนเหมือนอย่างช่อช่อจะดำหมดแล้วก็ไม่ติดลูก ติดพอติดลูกมาก็ไม่สวยคุณภาพมีจะส่งนอกไม่ได้เลยพอมาสังเกตดูแต่ก่อนนี้โรงไฟฟ้านี่ก็ไม่มีม่วงเราเราติดดีพอมีโรงไฟฟ้าขึ้นมาม่วงเราก็แย่ลงเลย แล้วที่คนที่อยู่ใกล้ๆโรงไฟฟ้าจริงๆ โค่นทิ้งหมดแล้วเนี่ยเวลาเนี้ย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐประกาศแผน พี ดี พี สองศูนย์ศูนย์เจ็ด หนุนให้เอกชนผลิตไฟฟ้าเพิ่ม เกิดแผนขยายโรงไฟฟ้าในพื้นที่จากหนึ่งโรงไปเป็นสามโรง เพิ่มกำลังการผลิต เพิ่มวัตถุดิบจากชีวมวลไปสู่การใช้ถ่านหินร่วม กลายเป็นจุดสุดทน ชาวชุมชนจึงลุกขึ้นมารวบรวมข้อมูลถึงผลกระทบรอบด้านที่อุตสาหกรรมคุกคามต่อสิ่งแวดล้อม แหล่งอาหารและสุขภาพของคนในพื้นที่เกิด ซี เอช ไอ เอ ที่สรุปสังเคราะห์องค์ความรู้อย่างเป็นระบบและหนักแน่น คืออุตสาหกรรมที่เข้ามาแย่งชิงทรัพยากรน้ำ นำวัตถุดิบข้ามถิ่นเข้ามาเปลี่ยนเป็นสินค้าและปล่อยคืนสารพิษ คุกคามชีวิตกระจายออกสู่อากาศ กลายเป็นมลพิษที่ฝังอยู่ในดิน แทรกอยู่ในน้ำ ทำลายล้างความสมบูรณ์และสมดุลของระบบนิเวศ คุกคามแหล่งอาหาร วิถีชีวิต และระบบเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันเป็นห่วงโซ่เป็นองค์ความรู้ที่นำไปใช้โต้แย้ง และช่วยหยุดการนำถ่านหินเข้ามาใช้ รวมถึงยับยั้งโครงการโรงไฟฟ้าใหม่ ไม่ได้รับการอนุมัติให้สร้าง
เราชูเรื่องของพื้นที่อาหารค่ะ เรื่องความมั่นคงทางอาหาร เราบอกว่าเนี่ยบ้านเราอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้เราเลี้ยงดูตัวเองได้ เลี้ยงดูสังคมได้ แล้วเนี่ยฐานอาชีพแบบนี้มันทำให้ชุมชนเราเข้มแข็ง จนถึงวันนี้ แล้วในอนาคตมันก็จะเป็นความเข้มแข็งที่เราส่งต่อให้ลูกหลานเราด้วย แต่ถ้ามีโครงการขนาดใหญ่เข้ามาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็สูญสลายจะเปลี่ยนวิถีชีวิตเราจากเจ้าของที่ดิน เจ้าของพันธุกรรม เจ้าของอาหาร พึ่งตัวเองได้กลายเป็นแค่แรงงานรับจ้าง
กลายเป็นจุดเปลี่ยนเมื่อถอยมามองในภาพใหญ่ทั้งระบบ จากสี่แหล่งต้นกำเนิดสู่ที่ลุ่มราบในห้าจังหวัดไปจนสุดปลายน้ำที่อ่าวไทย ต่างถูกคุกคามจากระบบอุตสาหกรรมไม่ต่างกัน คือผลกระทบรอบด้านที่เกิดจากกระแสการพัฒนาที่คิดแคบไปทางทิศเดียว ถึงเวลาที่ต้องสรุปให้ชัด เครือข่ายชาวบ้านจากหลายพื้นที่จับจุดร่วมรวมตัวกันในหลายระดับ จัดทำยุทธศาสตร์ สามศูนย์สี่ กินได้ เสนอเป็นทางเลือก ถามถึงการมีส่วนร่วมกันในการตัดสินใจเชิงนโยบาย เราจะเลือกอะไร ระหว่างอุตสาหกรรมที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจขึ้นมา ด้วยการขุดรากถอนโคนกับความมั่นคงด้านอาหาร ที่อยู่บนฐานทุนทรัพยากรธรรมชาติของสังคมไทย จะร่วมกันเลือกอะไร ระหว่างเงินทองซึ่งเป็นมายากับข้าวปลาซึ่งเป็นของจริง
มันต้องดูแลมันต้องจับมือมันต้องช่วยกันเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย มันเป็นเส้นเดียวกัน เรื่องอาหารมันก็จะเหมือนกันเพราะว่าเวลาเกิดปัญหาที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมันเชื่อมโยงกันไปหมด
เพราะฉะนั้นการปกป้องของเราก็ถือกับเป็นการปกป้องเอ่อทั้งหมดในห่วงโซ่อาหารแล้วก็พื้นที่ผลิตอาหารของเราในลุ่มน้ำบางปะกง
จะทำแค่ สมมติปราจีนทำเฉพาะปราจีนฉะเชิงเทราเราเราต้านไม่ไหวแล้วอะค่ะเพราะว่ามันนโยบายของภาครัฐมันมาเร็ว
ทุกคนกำลังจับมือกันแล้วก็เริ่มที่จะให้ก่อเกิด พลังของเครือข่ายกันขึ้นมา
เป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมโยงสื่อสารกับเพื่อนพี่น้องเราที่กำลังทำหน้าที่ปกป้องพื้นที่เพาะปลูกอาหารแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารทุกแห่งในประเทศไทยค่ะ แล้วก็ทำให้สังคมได้ตระหนักรับรู้แล้วก็ต้องตัดสินใจร่วมกันอย่างแท้จริงแล้วค่ะ เพราะว่ามันคือวิกฤตที่เราต้องเผชิญหน้าร่วมกัน
เป็นคนในชุมชนเล็กๆที่ลุกขึ้นมาร่วมกันปกป้องวิถีชีวิตพร้อมไปกับช่วยปกป้องความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับคนทั้งประเทศ ถึงเวลาที่เราทุกฝ่ายในฐานะผู้รับผลในฐานะผู้บริโภคอาหารต้องมีส่วนร่วมกันกำหนดช่วยกันตัดสินใจปกป้องลุ่มน้ำบางปะกงปกป้องอ่าวทองคำปกป้องพื้นที่ความมั่นคงด้านอาหาร เพื่ออนาคตของลูกหลานและอนาคตที่ยั่งยืนของทุนทรัพยากรของทั้งสังคมไทย
เราปกป้องทรัพยากรของเราปกป้องสิ่งแวดล้อมของเราผมมัน มันมันเป็นหน้าที่ที่ทุกคน ควรทำไว้เพราะมันมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตเรา
ถ้าเรารักษาฐานทรัพยากรไว้ได้เนี่ย อธิปไตยยังคงมีนั่นหมายความว่าทุกคนเข้าถึงทรัพยากรได้ทุกคนเข้าถึงแหล่งอาหารได้
ถึงเวลาแล้วล่ะที่คงจะต้องคิดกันใหม่ ว่าประเทศนี้จะเอาอย่างนี้เหรอ ยังไงคนไทยต้องกินข้าววันละสามมื้อ เนี่ยคือที่มาที่เราสู้เรื่องประเด็นความมั่นคงทางอาหาร